เราได้
สบายดีทุกคนมื้อนี้มาอยู่กับตีน่าสาวลาวบ้านนามื้อนี้เอพามากินข้าว
กินก้อย
กินลาบเนาะร้านประจำเอเป็นบ่
ท่านประจำมาซื้อตลอด
ร้านประจำเนาะมาซื้อตลอด
ลาบอร่อยที่สุดในย่านนี้เลย
บรรยากาศอยู่แคมทางเนาะอันนี้อันนี้อยู่เป็นตลาดบ่เอ
ตลาดทางโค้ง
เขาเจ้าเอิ้น ฮะ
แม่น
เออ
ตลาดก็ว่าแม่นตลาดใหญ่ดอกตลาดในชุมชน
อ๋อ สบายดีเด้อดู
สวัสดีครับ มื้อนี้พามากินก้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นยังแวบๆอยู่เมื่อกี้น่ะ
เห็นยัง
ผมเอง
เป็นอะไร โอ้ยเนาะยอมเอสิบ่ได้เวียกได้งานได้การหยัง
ก่อน ก่อนเสียนก่อนสิกิน
คอมึงดูคอมึงดูสองบาทดู
ก่อนสิกินลาบนี้แม่เพิ่นมีให้ผู้ใดเพิ่นผู้เพิ่นมักเพิ่นก็สิ
ดับคาวจักจักใดนะพี่น้อง
เออนักแก่ขาวเด้นี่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 นะ
ไอเอพู้นแหละ
ของของไทยนี่
แกน่ะ
จักคาวจักใดเด้อพี่น้องเด้อ
การผมสบายดี
เออ สวัสดีทุกคนวันนี้จะกินข้าวก่อนเนาะ
ครับแม่
อืมกินข้าวอุ่นท้องพาไปลุย
งานรุย
เดี๋ยวทาเบิ่งอาหารเนาะว่าสิมีหยังเด่นเนาะเอ๊สั่งหลายอย่างอยู่เนาะทุกคน
โอ้
นี่ทุกคนเมนูอาหารเนาะทุกคนนี่ปาด
ปอด
เดี๋ยวพริกสดกระเทียมมาให้
อืมเออถูกแซ่บเนี่ย
ให้เกมบุ๋มซิมก่อนดูซิมดูบุ๋ม
ผักให้ชิมอย่าง
เขา สีนี่
เอาข้าวเหนียวก่อน ตุ้ยเลย
เนาะเขายังเตรียมจานให้ จานไม่จบเขา
คุยกันเนี่ย
มันต้องกินคู่พี่น้อง กินพุระโบเราต้องมีคู่เด้ มันต้องอยู่ถึงเด้
ที่เมาก็กินข้าวแล้ว
จัดไป
ซิมก่อนป้าทุกคนมันจะเป็นลาบดิบให้เอ๋ยินเล่าท่าซะ
เออลองหอนห้อง
ซิมก่อนนะทุกคน
หลับสุด
เอา
ลาบดิบปาด
ชิมจากบัวไหม
อันนี้ เป็นการต้อนรับ
ต้อนรับอ่ะ
อืม ลมดีๆเลย
เดี๋ยวลองชิม ว่าเลือดทุกคน คือเลือดแปลงเลยไหม
เอาดีนะ ครู ต้อนรับเออเอา
บ่เอาเอาให้มันยกมือ
หกสี่สิบ
อาจารย์มาสม
เดี๋ยว ว่าเป็นบังคับนะพี่น้องที่
ของไอเอง
อืมพอดีกับข้าวเลย
ไอเอ๋มากิน
พอดีเลยเข้ากับสุดเลย
เอาดีน่าก่อน
สีชมพู
หักแพง เออ เออ
อ้ายที่เมาก่อนละ
แต่ละคน มันออกฤทธิ์ที่หลังนี่
อย่าว่าได้ทุกคนเขายังมีภารกิจอยู่นะเซไปแล้วบ่ได้อันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำเขาแล้วบัดนี้
เดี๋ยวก็เลย
เอาบมบิม
มาเด้อ
เดี๋ยว
อย่าเด้อ
อืม
อย่านอกเด้อ
<laughs> มาเด้อมากินลาวน้ำนองได้อาย
เอา
โอเค
อึ๊บ อ่ะกินข้าวมาเนี่ยอ่ะพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับบัดนี้
เอาเอามันชิ้นหนึ่งบ่เอ้ยนั่งไก่
แล้วได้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 ปั้นเอา
บุมบุมกินดิบบ่
เอาเอาปั้นเอาปั้นเอาอันนั้นมันมันอันนั้นมันเลี้ยงเอา เอา มา
บ่ได้เอ
กินน้ำกัน ไปยังมึง
บ่ได้
ปึ๊บ อืม
เอาเด้
เดี๋ยว
อ ไอ้ไอ้เขาบอก
เอ่อ
โตบ่แม่นไข่
ดื่มไล่เข้าไป
อืม มักกับอันนี้เด้
อ๋อ อืม ผู้ทรงว่าตาลายเขา เป็นไงของห้องทองปะ
ฮ้อน อยากเข้าเลยกินไข่เปล่าจ้ะ
บ่เมา เฮ้ย
ของห้องทอง
เมา
เมา <laughs> เอาสิไหมเนี่ยอร่อยอยู่อร่อยมาก
มึงกินอยู่บ่
บะหมี่ซิมึง ก็เลือกอย่างนี้
ว่าแดงแดงเออเลอร์เหรอ
ลาบเขาอยู่พี่นะเฮ้ยถ้ามีหอมลาบนะป้าความสิแบบ
อืมอาหารอาหารแซ่บปะ
แซ่บสุดเลย แซ่บแซ่บ
อืม
ผักอยู่
มาของว่าไงครับ
มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อลืมเอิ้น น้องทางบ้าน
เปิดคนนี้ครับ
เออกินตัวนี้ก็มาเป็ดผัก
อืม
อือหือ
ครับ
ส้มจนดี มีไฟแดด
แล้วค่อยกระป๋องเลย
เฮ้ย
เผ็ด
กินหลายคนแซ่บ ค่อยกินค่อยกิน
อืม ยังไงเลย
กินแล้วจันเท่าไหร่
อืม
กินแล้วผมจะพัน
สองห้า
รามเนาะ
ได้เหรอ
สองห้าพัน
จานหนึ่ง
เงินมา
อืม แพงไหม สี่สิบห้าสิบหนึ่ง
น้องกินอยู่ฮ้านเด้อยู่ตลาดด่วนฮ้านนี่
สิบพันนึงบ่
สองห้าพัน
อัน อันนี้สามสิบ
มึงกินไม่ห่างเหรอ
บ่แม่นมันเป็นอยู่ตลาดนะเขาเจ้าขาย
อันนี้สามสิบพันนี่
เอออยู่ตลาด อันอยู่ห้าน
อยู่ฮ้านแพงหกสิบพุ่น
อืมทุกอย่างครับ
ก้อยกับหยังแสนปลายอย่างที่กินอยู่มื้อนี้ แต่ว่ากินคันกินอยู่อันฮ้านแบบตลาดแบบนี้เห็นมันจะบ่อันนั้นไปซื้อกับบ้านหยัง
แกงก็จะแซ่บแบบ
อืม
นัวเนี่ย
ก็ปลายพันสามสิบพัน
อืม
คือพูดจะสามสิบห้า
แต่เขาจะเฮ็ดบ่แซ่บแบบเฮ็ดแบบ
อันนี้สะอง
มันบ่สดมันแซ่บอยู่แต่มัน
อัน
มันมีแต่ผักขนาด
บ่สด
อันนี้สะองสะอาดดี
แม่นก็เฮ็ดเกิดแบบว่าเขาสิกินแล้วไป
อืม
เอ้เฮ้ยเว้าไปก็คือดูถูกบ้านตัวเองบาง
กับคน
<laughs> บ่บ่บ่ห้ามเอ้า
ฮ้านเนาะทุกคน บางฮ้าน
ผมเคยไปซื้อเนื้ออยู่ลาวครับพี่น้องครับบ่ได้ตำนี้นะ อยู่ในตลาดแดงดี เขาหิวใส่ถุงมาน้ำเต็มถุงนะตีน่าเขาจะเอาน้ำล้างอยู่ให้นี่คือขาเนื้อจะไม่ให้โดนน้ำเลยนะ คือไม่ให้ติดน้ำเลย
อุ่นตื่น
หลักกะ
ถ้าผิดทาง
อ๋อ
ฟังเพชรหน่อยหนึ่งเดี๋ยว ไอ้สำหรับเพชรบ่ ครับ รส รสมันเป็น มันเป็น เอ้ยบ่กินไปสิ
ไปอยู่วะ
ไม่ได้ยอม
พี่น้องครับมากินข้าวก็เอาภาพบรรยากาศตอนรับน้องๆเนี่ยนะครับให้เบิ่งเนาะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังไงก็เอาแนวนั้นนะครับ เป็นคลิปมากินข้าวยำไปลาวก็ให้ได้กินเป๊ะไอ้ <laughs> ทางสาวลาวมาก็
มันมีร้านหนึ่งเลยตัวหาเอาไปกินตอนนั้นเป็นคนครั้งแรกอะนะ ร้านลาบอะนะอันก็แซ่บอยู่
เขาเห็นกันแค่แรกวะ
อ่าตอนเห็นอยู่ประตูใส่เด้
อ๋อ
เออ
อ๋อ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 
มันมีร้านหนึ่งเดียวอันนี้แก้มบุ๋มก็บ่เคยไปกิน
อืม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  แซ่บดีเนาะ
ครั้งแรกแต่ว่าแซ่บ
ห้างเขาเจ้าดีเนาะ
แม่น
หรูหราอยู่ จำไม่ได้แล้วว่าอยู่ไสตอนนี้
อันนั้นแม่นอันคน
ต้องขับรถเข้าไป
เราเราใส่เลือดนั่นน่ะ เลือดแดงๆ
อืม
อืม
ตะกี้เห็นเราบ่ใส่เลือด
อืม
บ่แดง นี่แดงยันไงก็ยัง
แต่ว่าแซ่บอยู่กินสองคำ
อ๋อเป็นไง
กินแล้ว
อาการเป็นไงหลังจากเจ๊เข้าไปแล้ว มีข้าวแซ่บบ่
ฮ้อนฮ้อนท้อง กินข้าวไหล
มีข้าวหลายแล้วเนี่ย
แม่น ลืมเอิ้นเจ้าของร้านกินข้าว
มาได้กินข้าวนำกัน
กินข้าว
จ้า
อืม
เอาเลย
มากินข้าวนำกันเด้อเอื้อย
ก็จะได้ขายดีเนาะมีร้านเดียวเนี่ย
อันช่วงนี้เงียบๆแน่
อืมช่วงเฮ็ดนาเนาะเขาจะไปไปนา
จ้ะ แม่เขาก็ได้ขายแต่พวก
มัน ข้าวนั่นแหละเป็นข้าวงัวหั่นล่ะเนาะ
ทานทาง จ้ะข้าวหัวกับพร้อมนั่น
อืมบางหันข้าวงัว
แอนแท็ก
แฮชแท็กแอดแท็กนะครับ
จ้ะแม่น
ผู้กินผู้บ่คือว่าล่ะ ของแซ่บอยู่กับผู้มัก
แต่กินแล้วมันก็มีผู้เดียวหั่นละอันแอนแท็กกินแล้วก็ได้
ครับ
อ๋อนี่มันงัวป่ะ
อืม
อืม ก็หลายแม่นคนกินงัวบ่ได้เนาะ แต่ว่า
เอากันมามื้อใดละสาวน่ะ
มา
ไม่ว่ามือครับ
อืม มันสิอยู่หลายมื้ออยู่
อยู่โลด
อยู่เลย
<laughs>
โอ้ยแต่บ่มีผู้บ่าวอันเด้มายามใดก็บ่เห็นผู้บ่าวไอ้เอบ่พาไป
โอ้ย ติบ่มีผู้บ่าวไปซุ้มสาวแขกคือสมัยเก่าแต่
เอ้ยบ่พาไปเล่นบ้าวอ่ะ
ไอ้บ่พาไปเล่นบาวจักเทื่อมีแต่พาไป
<laughs>
มันจะให้ไปย้ำเอไปเรา
เชื่อบ่ล่ะว่าผู้ผู้บ่าวบ่กล้าไปซุ้มน่ะ
เออ
ครับ
เนาะ
แม่นครับ
บ่าวบ้านเฮามีกินเก็บจอกเก็บแกกอิหยังจ้ะ
อืม
บ่บ่มีศักยภาพก็สิไปซุ้มผู้สาวได้
เขามักแบบผู้บ่าวไทบ้านสิเนาะ
<laughs> เขาเจ้าบ่กล้าแหม
อืม
อืมบักเผ็ดขึ้นดังเลย
ก็จำนวน
เอาจากเบรกดีกว่า พอกันเนาะ
พอละ
วินหรอก
เดี๋ยวจะไปเดี๋ยว
พอแข่งขนาด
จะไปอันเรียกตัวไปได้
อืม สาวลาวคอแข็ง
นั่นแหละ
นี่แหละพี่น้องก็เอาบรรยากาศนี่นะครับกินข้าวนำกันนี่ล่ะแต่บ่าวท้าวเขาก็ยังนั่งกินข้าวซื่อๆเนาะ
ผู้บ่าวเพิ่นอยากไปซุ้มเพิ่นก็บ่กล้าไปซุ้มค่ะ
หืม
เราบ้านเขา
หลังจากที่เรากินข้าวแล้วเนาะทุกคนเราก็สิขอตัวกลับก่อนเนาะทุกคน กลับมากินข้าวซื่อๆเนาะอื้อปากเป็นตุ่มทุกคนยังบ่ดีเทื่อ สำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะถ้าเบิ่งว่าคลิปหน้าเราสิเฮ็ดหยังเนาะทุกคนมื้อนี้ก็อ้ายเอ๋พามากินข้าวกินลาบเนาะ มีลาบดิบลาบสุกเนาะแล้วก็มีแกงเพียเนาะทุกคน อยู่ตลาดเนาะ มากับแก้มบุ๋ม ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อบ๊ายบาย